เราจะป้องกันผีโดยการใช้ smudge stick นะคะ แล้วก็จะ detect ผีโดยการใช้
ครับผม
motion sensor ค่ะ อีกอย่างหนึ่งค่าสติของพวกเราต้องลดเหลือ 25%
ใช่เฉลี่ยโดยรวมคือ25
โอ้
โอ้ พี่ไม้
อะไรหรือ
พี่ไม้คือตัวนี้สินะที่กำลังมองหน้าฉันอยู่นายหันหลังสิ
ไหนอะ
หัวนายเป็นขี้กากฉันเห็นเมื่อกี้
ตัวเดียวกันเหรอ
<laughs> ผมนายบางเป็นหย่อมหย่อม
อ้าว เขาเรียกว่าทะเลทราย
<laughs> คุณบูลลี่เพื่อนเหรอ
รักษาบ้างนะรักษาบ้างบางครั้งฉันก็เป็น
<chuckles>
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเอาของที่จำเป็นไปก่อนนะครับนั่นก็คือไฟฉายไฟฉายนี่คือจำเป็นมากปับปับ
ปะ ใช่
นี่
ปับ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 
ไม่งั้นเราจะมองไม่เห็นเลย
ของจำเป็นคือนมนี่ นมขวดนี้
ทีมงานไม้
มืดมากครับแล้วก็รู้สึกมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่
พลังงาน
พลังงาน
ผมเอากล้องวิดีโอมา
ครับเราจะเข้าไปดูพลังงานในบ้านสองชั้นแห่งนี้ เห็นตะแกรงตัวนั้นไหม
แล้วยังไม่ได้กดสวิตช์เลย
บ้านชั้นเดียวไม่ใช่เหรอเออสองชั้นเหรอ
เอา
ว่ากันว่าที่นี่เนี่ยเคยมีดวงวิญญาณสิงสถิตอยู่ในกอไม้ข้างๆบ้าน
อุ้ยตกใจ
อุ้ยอะไรตกใจกันเองอะ
ตกใจอะไรกันขนาดนั้นนะครับ
พี่กิตแจงตกใจหน้าพี่กิต
อ้าว
เฮ้ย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 
อะไรอะไร
อะไรอะ
อะไร upstairs hallway เหรอ
ทางเดินนี่อย่างยากเลยนะ
โห
ทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้เลย
เนี่ยพี่ตอนเนี้ยคือตอนแรกอะประตูมันเปิดใช่ปะแล้วก็
โอ้ยังเดินอยู่เลย
อ่ะ
มีห้องนี้พี่มาดูห้องนี้นี่ห้องเนี้ยก็เปิดเมื่อกี้แจงอะเอาเครื่องมาจี่แล้วสัญญาณมันขึ้นน่าจะอยู่แถวๆนี้ค่ะ
แถวนี้เหรอ
ใช่
โอเคถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวฉันจะโอ๊ยอะไร
แล้ว
พี่ไหมโถตกใจหมดเลยอะ
อะไร
คุณอย่ากรีดข้างหัวเพื่อนดิ
อะไรวะ
ให้ทุกคนปิดไฟครับทุกคนปิดไฟให้หมดผมจะดูว่ามันมี Ghost Orb หรือเปล่า
โอ้โหมืดมาก
ตอนนี้สถานการณ์สุดหวีด บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่เราคิดว่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
น่าจะมีสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าดวงวิญญา
พี่
ณ อะไรเฮ้ย
เฮ้ยมาโอ้ยผีมา
ผีมา
มันมามันมามันมา
แล้วผีมาแล้ว
ผีมาผีมา
ไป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 พี่ไป
ปิดไฟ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 
ปิดแล้วมองไม่เห็นนะดิ
ไปเลยไปเลยไปเลย ปิดประตูด้วยเอาไม่มีใครปิดประตู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็วเร็วอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิดจบแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เร็วเร็วดิเข้ามา
พี่เข้าอันอื่นแล้ว
เข้ายังอ่ะเข้ายังอ่ะ
ใครเปิดไฟไว้ปิดเลยนะ
พี่ไหมพี่ไหม
ฉันปิดไฟแล้ว
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
มีคนโดน ใครโดนแล้วอ่ะ
พี่เฟย์
ไม่ยิน
ปิดไฟช้าเกินไป
พี่เฟย์โดน
ไม่ประเด็นคืออะไรรู้ไหม
คุณลื มปิดตัวทีเปล่า
ประเด็นคือฉันอะ เอาไฟฉายเก็บแล้วฉันก็คิดว่าโอเคฉันถือวิทยุสื่อสารมันคงไม่มีไฟหรอกมั้งวิทยุสื่อสารมีไฟฉลับด้วย
ไม่ใช่คุณลืมปิดตัวทีเปล่า
โอ้ my god ฉันปิดแล้วฉันแค่แบบว่า เปลี่ยนอาวุธ ฉันเปลี่ยนอาวุธแล้วมันฆ่าฉัน
อ่ะ
โหน่าสงสารจังเลย
คาคาตู้เลย
Oh my god
พี่ไม่ยอมปิดไฟอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะเป็นคนดูให้
สื่อวิญญาณ
แล้วเมื่อกี้ประตูของแจงก็เปิดนะพี่
หุย คือมันเปิดไล่ไงมันเปิดไล่ด
แล้วมันเอาพี่อ่ะ
ู
เมื่อกี้ไปแอบที่ไหนกันนะผมไปแอบในห้องน้ำไม่เห็นมีผีมาเปิดประตูเลย
ในตู้ในตู้
ในตู้ก็เมื่อกี้อ่ะคือความโชคร้ายคืออะไรรู้ไหมทุกคนเดินกันมาไม่มีใครรอปิดประตูทุกคนเดินเข้าตู้หมดเลยแล้วผีมันก็เข้ามาอย่างง่ายดายอ่ะ ผีเป็นมิตรอ่ะ เป็นมิตรเลย
จริงเหรอ
ยังไง
จริงๆเป็นมิตรเลย
มิดยังไงพี่
ตกใจใครมาหายใจข้างๆหูตกใจหมด
ไอจะหายใจข้างๆหูอ่ะ
จุ๊บแจงกดวิ่งเสร็จแล้วมายืนข้างๆพี่แล้วก็หายใจ
อะไร อ๋อเหนื่อยมันเหนื่อย
เชิญครับเชิญครับ
เออ
พี่ไฟมันปิดว่ะเดี๋ยวแจงไปเปิดไฟแป๊บ
Welcome Welcome เข้ามาในบ้านผีสิงเอ้ยมันเปิดประตูมันเปิดประตู ตอนนี้พี่ไม้นะคะเข้ามาด้านใน แล้วก็
โอ้
ติดเป็นเครื่องดอทไว้นะคะเครื่องนี้เนี่ยจะจับทางผีได้เลยนะถ้าเกิดมีผีเนี่ยมันจะแสดงเป็นเงาเป็นเงาเดินเป็นเงาวิ่งผ่านเลยเฮ้ยมันมีเสียงเปิดประตูตลอดเวลาเลย
ใช่ใช่มันกุกกิ๊กพี่กุกกิ๊ก
ผมจะไปเอาเครื่องมาติดต่ออีกอันหนึ่ง
ฉันรู้ว่าแกอยู่ในนี้ไอ้ผีร้ายเผยตัวออกมาให้ฉันเห็นแล้วฉันจะบอกที่ซ่อนของพวกมันให้กับนาย <laughs> เราดีลกัน ถ้านายให้ฉัน50 ทรูหรือบอกหวยฉันละก็ ฉันจะไปบอกแม่ฉันแล้วฉันจะให้เขาทำสังฆทานให้
แต่แจงคิดว่า ผีน่าจะอยู่แถวแถวนี้
อ่าใช่ฉันอยู่ตรงนี้แหละ
นี่ผีซีบิง
นั่นผีแป้งผีแป้ง
ใช่ใช่นี่ผีแป้งแต่ถ้า
ผีเปก
ไม่มีอุณหภูมิพี่
สมมติพี่กิตตายก็จะเป็นผีกิต
อ่า
แล้วถ้าแจงตายอ่ะ
อีไอจอ
เจ
โอ้ยดูดิพอเราเป็นผีแล้วเครื่องมือต่างๆมันดูเก่ามากเลยอะ แม้แต่เครื่องไอ้ motion sensor เนี่ยคือมันเก่าแบบสนิมเครอะเลย
ฮะมันสนิมเขอะเลยเหรอ
เฮ้ยมีคนเดินผ่านพี่
เออตอนตายนะ
motion ผ่านแล้ว motion ผ่านแล้วครับ
อ่า
ถ้าเกิดว่ามีดวงวิญญาณสถิตอยู่ที่นี่แล้วก็ได้โปรดหลอกเพื่อนฉันทีฉันอยากให้เพื่อนฉันตายกับฉันด้วย
เอา ทำไมงั้นน่ะ Where are you?
ต้องตอบแน่
What do you want?
ต้องตอบแล้ว What do you want?
ไหน
Where are you?
คุณอยู่ที่ไหนคะ
What do you want?
คุณต้องการอะไรคะ
How are you today?
วันนี้คุณเป็นยังไงบ้างคะ
I'm fine, thank you. And you?
ฉันสบายดีค่ะ thank you
I love you.
ขอบคุณมากค่ะ ฉันรักคุณค่ะ
ๆอะไร
Stupid ghost.
ลูกแกงโง่เง่ามากค่ะ
อ้าว
กำ
Where are you?
ตอนนี้
เฮ้ยเฮ้ยผีตอบผีตอบผีตอบ
เฮ้ยผีตอบเหรอ
ตอบเหรอไม่ได้ยินเลยอะ
ผีตอบว่าอะไรอ่ะ
มันตอบว่า
เฮ้ย spirit box จริงๆได้ยินเสียงเลยได้ยินเสียงจุ๊บแจงเลย
มันบอกว่า
เอ อ
พี่กิตเข้าไปเป็นเพื่อนหน่อย
อ้าวพี่อยู่ในบ้านนี้
พี่กิจอยู่ในบ้านครับ
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านเหมือนกัน
รอแป๊บแจงกำลังเข้าไป
แป้งว่านะในเมื่อผีมันไม่เดินทางมาหาเราเนี่ยเราอาจจะต้องมีของบูชายันมันฉันจะเอาจานไปด้วย
ไปพี่ไป ไม่ต้องเลยอยู่จะมาปาแกล้งเพื่อนต้องเลย
จานนะ
ได้ยินเสียงเปิดประตู
ไม่ฉันจะเอาอาหารมา
เฮ้ย fingerprint พี่ fingerprint fingerprint
เอามาบูชามันอุ๊ย ไหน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 
ตรงไหนอะ
นี่ตรงประตูนี่ตรงประตูนี้
ผมว่าใช่แล้วว่ะผมว่าใช่ละ
ส่องไม้ส่องไม้ส่องไม้
ถ่ายเลยพี่ถ่ายไปเลยถ่ายไปเลย
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
ผมว่า 100%ว่ะ
โอเคเรามาดูกันดีกว่าว่า
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
ภาพที่ได้ เป็น fingerprint นะคะแต่ผีอย่างเรามองไม่เห็น
พี่ก็มองไม่เห็นเหมือนกันนะแต่ถ่ายติดได้ไงไม่รู้
fingerprint ตอนนี้มีแค่2อย่างค่ะคือ poltergeist กับ
ครับ
phantom ครับ
ผมว่า Phantom ว่ะร้อยเปอร์
แต่โปรตุเกสแต่ก่อนหน้านั้นน่ะทุกคน
Phantom ผมว่า Phantom ทำไมเหรอ
มันกระดานดุกดิกใส่ฉันนะ
แต่พี่ไม่เห็นมัน bug ไงคือแป้งพอแป้งวางปุ๊บแล้วมันมี
มันกระดุกดิกใส่ฉัน
แต่ว่าตอนแรกอะมันอะไม่ตอบด้วยนะมันก็ไม่น่าจะใช่ไอ้นี่ปะ แต่มันดุนะพี่สติลดไวก็น่าจะ phantom ปะ
ฉันว่า เราต้องทำให้ถึงที่สุด
ผม confirm
เราต้องทำให้ได้ แบบมั่นใจ100%ไม่งั้นหัวหน้าด่าเราแน่เราจะโดนไล่ออกจากการเป็นนักปราบผี
โอ้ god
เราจะกลายเป็น หมอผีแทน
อ้าว
ถ้า poltergeist เนี่ยจะขาดเป็น Ghost Writing ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็น
ถ้าเป็น Phantom ขาด DOTS ครับ
Phantom ขาด
กด writing แต่ว่าหนังสือมันไม่เขียนเลยนะ
DOTS
ขาดดอทเหรอ
ลองเอาหนังสือสักสองเล่มไหมเอามาวางไว้ตามมุมห้องต่างๆแล้วก็อาจจะบอกให้ผีเขียนไหม
เดี๋ยวจะเอาไปวางให้ โห
ลองบอกว่า spirit write in the book
พวกพี่อะไม่ยอมช่วยหาเลย
หาอะไรพี่ก็อยู่ข้างบนนี่
Evidence
นี่ไงก็พี่ก็รอดูดอทอยู่เนี่ยมันไม่เห็นมันขึ้นเลย
หา DOTS อยู่เนี่ย
นี่มันคือวิถีของคนขี้เกียจยังไงล่ะ
รอ DOTS อยู่
ดอทของตะไม้คือมันสว่างเกินไป
เรามาดูสัญญาณชีพจรผีบ้างดีกว่านะคะ ผีสามารถดูได้ไหมเนี่ยโอ้ยผีนี่คือแบบ
แต่เมื่อกี้ ผมเหมือนเห็น เงาอะแต่แบบ ผมไม่แน่ใจว่าเงาคนหรือเงาผี
สว่างเกิน
มาดูซิ
ต้องปิดไฟด้วยกดทีปิดด้วย
ดวงวิญญาณแป้งเดินมาที่จุดเริ่มต้นของเขา
ไปพี่ไม้วิ่งพี่ไม้วิ่งพี่ไม้วิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยผีมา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 
เอา
งานเข้าแล้วงานเข้าแล้วพี่ไม้เร็ว
เวรกรรม
ปิดประตูด้วยปิดประตูปิดประตู
เอานี่มันห้องไหนวะเนี่ย
ห้องน้ำปิด
ห้องน้ำนี่
อย่างฮาเลยผม
เอาละครับเรามาดูรูปร่างของผีไอ้ผีผู้หญิง ผีผู้หญิงปากฉีกครับ อยู่ไหนกันเจอ
ปิดเครื่องปิดไฟ
ฉันรู้ว่าพวกแกอยู่ในห้องน้ำไปเดินในห้องน้ำ
ใครโดนอ่ะเอ้าผมโดน
พี่บอย
ไม่นะ
ทำไมตาย
พี่ไม้
โอ้ my god
โอ๊ยจะอยู่ไม่ได้แล้วจะอยู่ไม่ได้ไปพี่กิต phantom
แจงอยู่ได้
phantom พี่กิตตอบพี่ตอบเลย
แจงอยู่ได้
phantom เชื่อแจง
พี่ตอบแล้วพี่อยู่ข้างนอก Jubjang
อ้าว
<laughs>
พี่กิตคือไม่รออ่ะไม่รอแล้ว
คือพี่ ไม่ใช่พี่เดินออกมาจากประตูปุ๊บพี่จะมาเอาของแล้วผีมันก็ปิดประตูเลยใส่พี่
คุณสังเวยพี่ไหมอ่ะคุณสังเวยเขา
พี่กิต
ฮะ
พี่กิตขึ้นไปดูกับแจงป่ะหรอว่ามันเขียนสมุดไหมหรือว่าดอทมันขยับหรือเปล่า
พี่เปิดกล้องดู
ผมเห็นรอยเท้าด้วยตาเปล่าได้ไงวะ
พี่กิตมีการเช็คนะคะว่าของที่เราเจอเนี่ยแต่แป้งคิดว่าอาจเป็น phantom เพราะว่า มันดูล่าโหด
ปกติมันลดเร็วเกินอ่ะ
ล่าโหดแล้วมันล่าในที่มืดดีอ่ะ
อ่ะโอเคงั้นเราตอบเป็น phantom ไหม
อ่า
โอเค
งั้นก็จะเป็น เจอ DOTS นะคะโปรเจคเตอร์เอาละเอาละ
ตอบได้
เรียบร้อยแล้วงั้นกลับบ้านกันเถอะวัยรุ่น
สรุปเป็นโปรโตไกด์โหด
แต่หนูอะ คิดว่าไอ้ภาพที่หนูเห็นก่อนหน้านั้นอะที่มันเป็นแบบกระดานแบบจุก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 อาจจะมีความเป็นไปได้ว่ามันอาจจะเป็น poltergeist ก็ได้
อืมถ้ามันลอยต่อ
โอ้โห
แต่ว่า
หน้าขนาดนั้น
หนู ขี้เกียจรอไงหนูอยากเล่นหนูก็เลย
นั่นไง
Phantom
ไอ้ส้ม
วิ
วู้ฮู้
คือ
วิ
ผมตอบตั้งแต่ผมเห็นสติเหลือ20อ่ะผมตอบเลย